สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือว่า FC ทุกท่านนะครับ พบกับรายการอีสานอีสานตามสไตล์หนุ่มภูทรนะครับ กับบรรยากาศตอนสายๆนะครับ พบกับบ่าวหนุ่ยหนุ่มภูทรนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ผมว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มารับชมนะครับ รถไถขนาดเล็กนะครับ เป็นรถไถจอห์นเดียร์นะครับ รุ่น 3036E นะครับ ในการทำงานนะครับมื้อนี้สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถครับไถดินเหนียวครับอู้ดินแบบเหนียวเลยครับติดฝางขนาดเลยครับมาเบิ่งนำกันนะครับว่ามันสิรอดบ่รอดนะครับมื้อนี้รถไถจอห์นเดียร์36แรงนะครับ ดินแบบเหนียวเลยครับ เดี๋ยวผมสิพารับชมนะครับ การทำงานหรือว่าการไถของเพิ่นนะครับ ว่าสิรอดบ่นะครับ ดินแบบเหนียวนะครับ พี่น้องไปรับชมได้เลยครับ เขาแน่ว่าเขาแน่นะครับ พี่น้อง เหนียวแห้งดินโอ้ยดินหน้าท่ามนะครับ แบบเหนียวเลยครับ ครับผม ตอนนี้รายการก็ได้มาถึงช่วงท้ายของรายการเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทางรายการนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ